ว้าว อากาศเย็นค่ะ ร่มรื่นมากเลย ด้านข้างนี่จะเป็นสวนลำไย สวน ยางพาราค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ อันนี้ สวนยางค่ะ มีแต่ยางพาราทั้งนั้นเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นสวนยางเหมือนกันค่ะ ข้างหน้านั้นค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นมาก เนี่ยค่ะ ว้าว ต้องไหว้ก่อนนะคะ เราไม่ได้เข้ามาลบหลู่นะคะ ขออนุญาตถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็น ที่ ฌาปนกิจของ ชุมชนค่ะ ก็ สวนของเราอยู่ปากทางเข้า ค่ะ ก็ วันไหนที่มีงานก็จะมี คนเขาจะมาปัดกวาดถนน ให้สะอาดค่ะ เพื่อเปิดทางให้ เดินทางสะดวกค่ะ ก็เข้ามาก็ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ ปกติแล้วคือถ้าเกิดว่าเอารถยนต์มาสวนเนี่ย เราจะต้องมากลับรถข้างในนี้ค่ะ แต่ทีนี้เรา มันก็จะวังเวงนิดนึงค่ะ เราก็เลย ชอบเอามอไซค์มาดีกว่าค่ะ <laughs> ใกล้ๆนี้ จะเป็นป่าค่อนข้างทึบนะคะ แต่ว่าก็ไม่เปลี่ยวนะคะ เพราะว่าจะมี สวนข้าวโพด สวนยาง มี ต้นงิ้วใกล้ๆด้วย ก็ด้านข้างก็จะมีถนนตัดผ่านด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยว เรา กลับไปสวนเราต่อดีกว่าค่ะ
อย่าเพิ่งสตาร์ทนะ สอง สาม เลยครับ